ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศิริกัญญาเลิกกักนะครับพร้อมนั่งหัวหน้าพรรคคนใหม่สู้อุ๊งอิ๊งนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้มีการประเมินนะครับว่าถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบใครจะเป็นผู้นำชุดใหม่ใครจะเป็นหัวหน้าพรรคชุดใหม่นะครับหลายๆคนก็พุ่งเป้าเอ๊ะศิริกัญญาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับแน่นอนครับว่าเมื่อนักข่าวก็ต้องจี้ต้องถามต้องไอ้นี่เป็นเรื่องปกติครับล่าสุดนี้ครับมีข่าวออกมาว่าศิริกัญญาไม่ติดแล้วนะครับแต่พรรคหากถูกเสนอชื่อนั่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ชี้มติใหม่ถ้าได้ต่อสู้กับอุ๊งอิ๊งปัดยังไม่ได้ตั้งชื่อพรรคยันไร้กังวลคดีแก้หนึ่งหนึ่งสองซ้อมให้ปากคำแล้ว ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลปล่อยคลิปวิดีโอโหมโรงก่อนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดียุบพรรคซึ่งมีบทสัมภาษณ์ของตนเองมากกว่าคนอื่นทำให้ถูกมองว่าอาจเป็น อาจจะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ว่าคลิปนี้ถ่ายไว้สักพักแล้ว เป็นช่วงที่มีการประชุมสามัญประจำปีแต่พอมีเรื่องต่างๆเข้ามาก็เลยเพิ่งจะออกมาปล่อยในช่วงนี้ถ้าจะมีตนมากหน่อยก็น่าจะเป็นเพราะตนอยู่มานานฝากคนอื่นในพรรคตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่และตอนนั้นเพราะตอนนั้นเข้ามาทำงานเป็นสตาฟในการ ฐานะผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายจึงมีไทม์ไลน์อาจจะยาวเนื่องจากอยู่มานานกว่าคนอื่นเท่านั้นเองวันที่เจ็ดสิงหาคมก็จะเป็นการตัดสินใจเป็นการตัดสินครั้งที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะ เราก็คิดว่าประชาชนส่วนหนึ่งก็คงจะเกิดข้อกังวลไม่แพ้กับเราเหมือนกันอาจจะจำเป็นที่จะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันสร้างความมั่นใจอย่างไรพรรคก็คงเดินหน้าต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนางสาวศิริกัญญาระบุส่วนกรณีหากพรรคก้าวไกลถูกยุบพรรคหากได้รับเลือกพร้อมจะรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคที่จะตั้งขึ้นมาใหม่หรือไม่นางสาวศิริกัญญาตอบว่าก็แล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมซึ่งผลที่ออกมาหลายทางเราก็คิดว่าการต่อสู้ของเรายังคงมีน้ำหนักและมีข้อเท็จจริงก็มีความพร้อมในด้านของเทคนิคด้านของกฎหมายเราก็มีข้อต่อสู้ที่เข้มแข็งและนะครับคงคาดหวังว่าวันที่เจ็ดสิงหานี้นะเราจะรอดพ้นจากการถูกยุบพรรคอีกครั้งอย่างแน่นอน แต่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้อย่างดีเนื่องจากครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกการเตรียมความพร้อมก็จะยิ่งพร้อมฝ่าเดิมนางสาวศิริกัญญาระบุ เมื่อถามว่าหากได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้าพรรคต้องสู้กับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและจะกลายเป็นการต่อสู้ด้วยพลังหญิงนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าถ้าท้ายที่สุดพรรคตัดสินใจเสนอชื่อตนและมีสมาชิกพรรคพร้อมที่จะเลือกการที่ณวันนี้ประเทศไทยมีผู้นำพรรคการเมืองที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ที่ดีนอกจากเป็นตัวแทนของประชาชนทุกฝั่งทุกเพศทุกวัยเราก็ยังมีมุมมองใหม่ๆต่อการเมืองที่อาจจะแตกต่างจากที่ผ่านมา นะครับที่ผู้นำทางการเมืองเป็นชายเสียเป็นส่วนใหญ่เราก็คิดว่าจะสร้างมิติใหม่ให้กับการเมืองไทยได้ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าไม่ติดใช่หรือไม่ถ้ามีคนเสนอชื่อนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าค่ะแล้วแต่ทางพรรค ส่วนขณะนี้ได้ข้อสรุปหรือยังนะครับเรื่องของชื่อพรรคใหม่นั้นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่ามีการเตรียมเอาไว้บางส่วนเราก็ไม่อยากให้กลายเป็นลางที่ไม่ดีแต่เราก็มีการเตรียมเอาไว้แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาก็พร้อมที่จะไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยกันนะครับเมื่อถามว่าถึงขั้นเตรียมชื่อพรรคใหม่เอาไว้แล้วใช่หรือไม่นางสาวศิริกัญญาตอบว่ายังค่ะ สำหรับคดีการเข้าชื่อเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่อยู่ในคณะกรรมการป้องกันและปราบปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.จะสร้างความกังวลหรือไม่นางสาวศิริกัญญากล่าวว่าไม่มีความกังวลตอนนี้เราก็เริ่มขบวนการที่จะเตรียมความพร้อมในการให้ปากคำซักซ้อมทำความเข้าใจแล้วมีการพูดคุยว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดบ้างได้บ้างทั้งเรื่องของคดีทนายความแต่ปปช.ก็ยังไม่ได้เรียกมาแต่อย่างใดนะครับก็แน่นอนแล้วครับว่าวันนี้นะครับทุกอย่างของพรรคก้าวไกลมีการเตรียมเอาไว้หมดแล้วครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ